แบ่งปันพระวจนะนะครับสำหรับในวันนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายนคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสาม พระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยวเป็นกิตติคุณยอห์น บทที่ สิบเอ็ด ข้อ สิบสี่ ถึง สิบหก นะครับ ยอห์นบทที่ สิบ เอ็ด ข้อ สิบสี่ ถึง สิบหก ได้กล่าวว่า ฉะนั้นพระเยซูจึงตรัสกับเขาตรงๆว่า ลาซารัสตายแล้ว เพื่อเห็นแก่ท่านทั้งหลาย เราจึงยินดีที่เราไม่ได้อยู่ที่นั่น เพื่อท่านจะได้เชื่อ เราไปหาเขากันเถิด โทมัสที่เรียกว่าแฝด จึงพูดกับเพื่อนสาวกว่า พวกเราไปกับ พระองค์ด้วยเถิด เพื่อจะได้ตายด้วยกันกับ พระองค์ พี่น้องครับเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องมาจากที่ท่านอาจารย์สวัยท่าน แบ่งปัน ในตั้งแต่ข้อหนึ่งนะครับบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งก็คือว่า มีชายคนหนึ่งเนี่ยเขาชื่อลาซารัสเขาป่วยอยู่ที่หมู่บ้านเบธานี ลาซารัสคนเนี้ยเป็นน้องชายของมารีมาธานะครับเขาป่วยหนักอยู่ ที่หมู่บ้านเบธานีแล้ว มาธากับมารีเนี่ยก็ให้คนไปบอกกับพระเยซูคริสต์ว่าน้องชาย ของเขาป่วยอยู่นะครับและเป็นผู้ที่พระองค์ทรงรักด้วยคล้ายๆบอกว่าบอกว่า คนนี้เป็นผู้ที่พระเยซูคริสต์ทรงรักแล้วก็ให้พระเยซูคริสต์มาทันทีนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่พระเยซูคริสต์ทรงรักแต่ว่าพี่น้องครับ ท่าทีของพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ พักอยู่ที่นั่นอีกสองวันแม้ลาซารัสจะป่วยหนักพระเยซูคริสต์ไม่ได้มาทันทีแล้วในที่สุดเนี่ยเขา ก็ตายเมื่อเขาตายเนี่ย ไม่มีใครบอกพระเยซูคริสต์เลยนะครับเพราะว่าสถานที่นั้นเป็นอีกสถานที่หนึ่งแต่พระเยซูคริสต์รู้ทันทีแต่เมื่อเขาตายพระเยซูคริสต์กลับบอกว่า เขาหลับไปและเขาจะ ตื่นขึ้นนะครับเราจะไปปลุกนะฮะแต่ว่าเมื่อพระเยซูคริสต์พูดแบบเนี้ยสาวกก็ไม่เก็ตไม่เข้าใจจนมาถึงในข้อที่สิบสี่ในวันนี้สิบสี่ถึงสิบหกที่พระเยซูคริสต์บอกตรงๆว่าลาซารัสตายแล้วพี่น้อง ชื่อเรื่องในวันนี้ผมตั้งชื่อเรื่องว่า ในวาระและเวลาของพระเจ้าชื่อเรื่องครับในวาระและเวลาของพระเจ้า ประการที่หนึ่งในวาระและเวลาของพระเจ้าลาซารัสตายแล้วเป็นขึ้นโดยฤทธิเดช ประการที่สองในวาระและเวลาของพระเจ้าเราเห็นแผนการที่ดีเลิศของพระเจ้า ประการที่สามในวาระและเวลาของพระเจ้าเราควรตอบสนองแบบโทมัสเราจะมาดูประการที่หนึ่งเลย ในวาระและเวลาของพระเจ้า ลาซารัสตายแล้วเป็นขึ้นโดยฤทธิเดช ดูข้อสิบสี่นะฮะ ฉะนั้นพระเยซูจึงตรัสกับเขาตรงๆว่าลาซารัส ตายแล้ว ถ้าเราย้อนกลับไปในข้อที่สิบเอ็ดข้อที่สิบเอ็ดบอกว่า พระองค์ ตรัสดังนั้นแล้ว จึงตรัสกับเขาว่าลาซารัสสหายของเราหลับไปพี่น้องครับ พระเยซูคริสต์ทรงทราบว่าลาซารัสตายแล้ว แต่เมื่อลาซารัสตายเนี่ย แทนที่พระองค์จะบอกว่าลาซารัสตาย พระองค์ไม่ได้บอกว่าลาซารัส ตาย แต่พระองค์บอกว่าลาซารัสหลับไป แต่เราจะไปปลุก พระเยซูคริสต์จะไปปลุกลาซารัสให้ตื่นขึ้นพี่น้องครับเป็นตัวอย่างของพระเยซูคริสต์ ในมุมมองต่อปัญหา ในมุมมองต่อความตายนะฮะ เมื่อลาซารัสตายพระเยซูคริสต์กลับ บอกและสอน ในมุมมอง ที่พระองค์บอกว่าเขาหลับไปและเขาจะตื่นขึ้นพี่น้องครับสิ่งที่ผมได้รับประการแรกก็คือว่ามุมมองต่อปัญหาของเราในวันนี้ไม่ว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นไม่ไม่ไม่ว่ามีปัญหาใดไม่ว่ามีความตายหรือว่าอะไรเกิดขึ้นเราจะเชื่อว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้และพระเจ้าจะสามารถที่จะทรงปลุกให้ลาซารัสตื่นขึ้นได้เช่นใดวันนี้พระเยซูคริสต์จะปลุกชีวิตของเราให้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลนะครับจากความตายจากปัญหาจากโรคภัยไข้เจ็บพระเยซูคริสต์สามารถรักษาให้หายจากความไม่สำเร็จทั้งสิ้นเนี่ยพระเยซูคริสต์จะสามารถปลุกเรา และสร้างเราขึ้นใหม่นะครับจากความล้มเหลวที่มีอยู่ในชีวิตของเราพระองค์จะปลุกเราและสร้างเราขึ้นใหม่ให้เราตื่นขึ้นและวันนี้เราจะสำเร็จนะครับให้เรามีมุมมองแบบนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าสามารถทำได้พระเจ้าสามารถทำให้คนที่ตายไปแล้วเป็นขึ้นนะครับมาได้ฉันใดพระองค์จะทำสิ่งนี้ในชีวิตของเราและท่าทีต่อปัญหาเราจะไม่ขยายปัญหาให้มันใหญ่ขึ้นแต่เราจะมองแบบที่พระเยซูคริสต์มองว่ามันเป็นเพียงการหลับนะและมันจะตื่นขึ้นมาและในที่สุดพระเจ้าจะสามารถปลุกพลังด้วยพลังพิเศษของพระเจ้าให้เราสามารถตื่นขึ้นมาได้เหมือนกับลาซารัสตื่นขึ้นนี่คือ สิ่งที่ผมได้รับนะครับ ประการที่หนึ่งก็คือในวาระและเวลาของพระเจ้าลาซารัสตายแล้วสามารถที่จะเป็นขึ้นโดยฤทธิเดชของพระเจ้าที่ให้ลาซารัสเป็นขึ้นได้เพราะว่าในข้อที่สิบสี่ลาซารัสตาย ถ้าเราไปดูในข้อที่ สี่สิบสี่ ลาซารัสก็เป็นขึ้นมาใหม่โดยฤทธิเดชของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพี่น้องครับทุกสิ่งในชีวิตของเราจึงอยู่ในวาระจึงอยู่ในเวลาของพระเจ้าเมื่อมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น ฤทธิเดชของพระเจ้าสามารถเปลี่ยนนะครับโดยการที่พระเจ้าพระเยซูคริสต์สามารถ เปลี่ยน สามารถให้เกิดเหตุการณ์ที่ดีพระองค์สามารถเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในชีวิตของเราได้นี่คือประการที่หนึ่งนะฮะ ในวาระและเวลาของพระเจ้าลาซารัสตายแล้วเป็นขึ้นโดยฤทธิเดช โดยฤทธิเดชของพระเจ้า เราทั้งหลายเป็นขึ้นโดยฤทธิเดชของพระเจ้าเราจะหายโรค โดยฤทธิเดชของพระเจ้าเราจะประสบความสำเร็จทั้งสิ้นในวันนี้ครับประการที่สอง ในวาระและเวลาของพระเจ้าเราเห็นแผนการที่ดีเลิศของพระเจ้าจะอยู่ในข้อที่สิบห้า เพื่อเห็นแก่ท่านทั้งหลาย เราจึงยินดีที่เราไม่ได้อยู่ที่นั่น เพื่อท่านจะได้เชื่อ เราไปหาเขากันเถิดพี่น้อง เพื่อเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพื่อเห็นแก่อาจารย์สวัยเพื่อเห็นแก่อาจารย์เชิดชูเกียรติที่รับใช้พระเจ้า เพื่อเห็นแก่พี่น้อง ทุกคนที่เป็นสมาชิกในคริสตจักรของพระเจ้าเพราะนี่คือในวาระและเวลาของพระเจ้าเราจะเห็นแผนการที่ดีเลิศของพระเจ้าสำเร็จในอาจารย์สวัยอาจารย์เชิดชูเกียรติในคริสตจักรเหนือเกล้าในพี่น้องเหนือเกล้าทุกคน จะมีวาระและเวลาของพระเจ้าที่เราจะเห็นแผนงานทั้งสิ้นของพระเจ้าที่สำเร็จเพราะพระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่า เพื่อเห็นแก่ท่านทั้งหลายพี่น้องครับ เพื่อแปลว่า เพื่อเราจะมีความเชื่อมากขึ้น เพื่อเราจะมีความมั่นคงใน พระเจ้าเพื่อเราจะเห็นถึงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ของพระเจ้าในคริสตจักรเหนือเกล้าคนตายจะเป็นขึ้นนะครับคนที่ มีปัญหา จะได้รับการแก้ไขปัญหาเพื่อเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพื่อเห็นแก่คริสตจักรเหนือเกล้าเพื่อเห็นแก่ เราทั้งหลายทุกคน เราจึงยินดี ที่เราไม่ได้อยู่ที่นั่นนะฮะพระเยซูคริสต์มีความยินดีในคริสตจักรเหนือเกล้าพระเยซูคริสต์มีความยินดีในอาจารย์สวัยอาจารย์เชิดเกียรติและพี่น้องทุกท่านพอพระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าเราจึงยินดี นะครับ ที่เราไม่ได้อยู่ที่ที่นั่นเพราะอะไร เพื่อเราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพื่อเราจะเห็นแผนการที่ดีเลิศของพระเจ้าที่สำเร็จแล้วที่คริสตจักรเหนือเกล้าที่เราจะเฉลิมฉลองด้วยกันในสี่สิบปีนะครับในวันที่พฤหัสที่ห้าตุลาคมนี้ เราไปหาเขากันเถิดในสุดพระเยซูคริสต์บอกว่า เพื่อท่านจะได้เชื่อเพื่อเราจะเชื่อในพระเจ้าอย่างมากคนและเชื่อมากขึ้นเราไปหาเขากันเถิดไปหา ลาซารัสกันเถิดเราออกเดินทางนะครับ แม้ว่าจะมีปัญหาใดๆพระเยซูคริสต์บอกว่าเราไปกันเถิด นี่คือประการที่สอง ประการที่สามก็คือ ในวาระและเวลาของพระเจ้า เราควรตอบสนองแบบโทมัส ในข้อที่สิบหกโทมัส ที่เรียกว่าแฝด จึงพูดกับเพื่อนสาวกว่า พวกเรา ไปกับพระองค์ด้วยเถิดเพื่อจะตาย ด้วยกันกับพระองค์พี่น้องเพื่อจะตายด้วยกันแบบพระองค์แปลว่าอะไรผมแปลใหม่นะครับ เพื่อจะตายด้วยกันกับพระองค์หมายว่า ไปเราจะไปกับพระองค์ตายเป็นตายผมเปลี่ยนใหม่นะครับ ตายด้วยกันกับพระองค์นี่หมายถึงว่า ตายเป็นตายเลยเราขอไปกับพระเยซูคริสต์ ตายเป็นตายเลยเราขอเชื่อพระเยซูคริสต์เราขอเชื่อในพระวจนะคำของพระเจ้า ตายเป็นตายเลยเราขอรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรเหนือเกล้าภายใต้ศิษยาภิบาลนะครับตายเป็นตายเลยเราจะทำถูกต้องตามพระวจนะคำของพระเจ้าโดยไม่หันเหออกจากพระวจนะคำของพระเจ้าให้มันตายเป็นตายเลยแต่เราจะยืนหยัดในความเชื่อที่ถูกต้องตรงตามพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นแบบอย่างให้กับเราพี่น้องครับ บางครั้งในชีวิตของเรา มาถึงจุดนี้ที่เราจะต้องบอกเราจะต้องประกาศว่า ตายเป็นตายไม่เป็นไร แต่เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างตามพระวจนะคำของพระเจ้าแม้มันจะต้องจ่ายราคานะ และราคานี้มันมีความเสี่ยงถึงชีวิตของเราที่ อาจจะต้องตายอาจจะต้องขายหน้าอาจจะต้องโดนต่อว่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ในที่นี้เนี่ยพวกยิวกำลังจะขว้างพระเยซูคริสต์มันมีความเสี่ยงที่จะไปแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรเมื่อเขาเชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยเขาพร้อมที่จะไปกับพระเยซูคริสต์ถ้าตายให้มันตายไปเลยให้มันรู้ไปเลยว่าเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วมันจะต้องตายเขาพร้อมที่จะตายพี่น้องครับ เป็นการยืนหยัดในความเชื่อเป็นการเทความเชื่อออกมาแล้วส่งผลต่อพฤติกรรมส่งผลต่อชีวิตทั้งชีวิตที่จะเปลี่ยนใหม่หมดในการที่กล้าทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกต้องเพื่อพระเจ้า พี่น้องครับ ไม่ง่ายแต่ขอให้ผมเป็นแบบนี้ขอให้เราทุกคนเป็นแบบนี้เป็นเหมือนโทมัสที่พร้อมที่จะตายเป็นตาย เพื่อพระเจ้าเพื่อคริสตจักรเหนือเกล้าเพื่อที่งานรับใช้ของพระเจ้าจะสำเร็จทั้งสิ้นในเราในอาญาสวัยในคริสตจักรของเราที่เราไปด้วยกันและเราจะบอกว่าตายเป็นตายเลยพระเจ้าเราจะทำแบบนี้เพื่อพระเกียรติของพระองค์เพื่อพันธกิจได้งานรับใช้ของพระเจ้าทั้งสิ้นเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จนะครับพี่น้อง โอ้เวลา ไวมากผมจะสรุปนะครับถ้าสรุปเป็น สาม แอล ชื่อเรื่องในวันนี้คือ ในวาระและ เวลาของพระเจ้า แอล หนึ่ง ข้อหนึ่งในวาระและเวลาของพระเจ้ารัฐและพี่น้องเหนือเกล้าทุกคน จะเชื่อว่าแม้ลาซารัสตาย แต่เป็นขึ้นมาใหม่ได้อีกด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้า แอล หนึ่ง ข้อสองในเวลาในวาระและเวลาของพระเจ้ารัฐและพี่น้องเหนือเกล้าทุกคนจะเชื่อในแผนการอันดีเลิศของพระเจ้า แอล หนึ่ง ข้อสามในวาระและเวลาของพระเจ้ารัฐและพี่น้องเหนือเกล้า ทุกคน จะตอบสนอง แบบโทมัสพี่น้องครับ ให้เราตอบสนอง แบบโทมัส ให้เราเชื่อในแผนการที่ดีเลิศของพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ ให้เรา เชื่อว่า แม้ลาซารัสตายเนี่ยเขาเป็นขึ้นมาใหม่ได้อย่างไรในชีวิตของเรา ทุกสิ่งทุกอย่าง พระเยซูคริสต์สามารถปลุกขึ้นมาใหม่ให้ประสบความสำเร็จนะครับให้ได้รับชัยชนะ ให้เจริญรุ่งเรือง ให้อยู่ในการทรงนำของพระเจ้าตลอดวันเวลาชีวิตของเราให้เรามีความเชื่อแบบนี้ทั้งวันนี้และทุกๆวันในการดำเนินชีวิตให้เรายึดพระวจนะคำของพระเจ้าไว้นะครับ ขอพระเจ้าได้รับเกียรติและขอมอบเวลาเลยครับผมพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ฮาเลลูยาตายเป็นตายเราจะติดตามไปกับพระเยซูตายเป็นตายพี่น้องครับภาพที่เห็นนี่เป็นการดำเนินชีวิตในสวรรค์ขณะที่อยู่ในโลกนะครับภาพที่เห็นขอบคุณพระเจ้าสำหรับ อาจารย์ฉลองรัตน์นะครับที่แบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าวันนี้นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับครับขอมอบเวลาให้กับอาจารย์เชษฐ์ชูเกียรติครับ
ครับขอพระเจ้าอวยพรท่านอาจารย์สวัยนะครับขอพรรักเฟิร์นที่อยู่ไต้หวัน หวังว่าจะได้พบเฟิร์นวันที่ห้าตุลาคมนะครับฉลองสี่สิบปี และพี่น้องทุกท่านนะครับที่มีหัวใจมีความตั้งใจจริง นะครับคนเรามีเวลาเท่ากัน มีร่างกายมีความรู้สึกนึกคิดไม่ต่างกัน นะครับต่างกันตรงมีความตั้งใจ นะครับถ้าเรามีความตั้งใจเนี่ยพระเจ้าก็อวยพรเรา เรามีพระคำของพระเจ้าอยู่แล้วปฏิเสธไม่ได้ นะครับมีทั้งแนวทางมีทั้งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทานพรกำลังแก่เรา ในการขับเคลื่อน ให้เป็นในทิศทางของพระเจ้า นะครับคำสอนในเช้านี้ก็ดีมากนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นสิ่งที่ท้าทายชีวิตของพี่น้อง นะครับว่าจะเดินในทางของพระเจ้าหรือในทางความคิดของตัวเองแม้เชื่อพระเยซูแล้ว นะครับ นี่คือบริบทที่ยาวนานมากนะครับ จนถึงข้อสี่สิบสี่หนังสือยอห์นนะ นะครับ เพียงเรื่องเดียวก็คือพระเยซูเรียกลาซารัสให้เป็นขึ้นจากความตาย นะครับพี่น้องจะเห็นว่าหมายสำคัญเกิดตามถ้อยคำอีกครั้งหนึ่งหมายสำคัญเกิดหลังถ้อยคำ นั่นหมายถึงว่าพระเยซูเรียก นะครับความเป็นความตายอยู่ที่อำนาจของลิ้น ลิ้นใครครับลิ้นเรา นะครับพระเยซู ยินดีมากและปรารถนาที่จะเห็นเราเนี่ยกล่าวถ้อยคำของพระองค์ นะครับกล่าวสวนออกไปเวลามีความคิดในแง่ลบเข้ามากล่าวถ้อยคำของพระเจ้าออกไป นะครับมัทธิวบทที่สี่ข้อสี่เห็นอย่างชัดเจน นะครับให้พี่น้องเข้าใจว่าความคิดของคนเราเนี่ยมันเข้ามาแต่ละวันเป็นเหมือนเรื่อง ต้อง ต่อ เขาเรียกว่านะครับยืนต้านยืนต้านก็คือต่อสู้โดยพระคำของพระเจ้า พระเยซูชนะมารโดยพระคำของพระเจ้ามารอ่อนกำลังและละพระเยซูไปและมีทูตสวรรค์มาปฏิบัติและพี่น้องเช่นกันเมื่อพี่น้องใช้พระคำของพระเจ้ามารจะละพี่น้องไป มีทูตสวรรค์มาปฏิบัติอาเมนไหม นะครับดังนั้นพี่น้องครับให้พี่น้องเข้าใจเลยว่าหมายสำคัญติดตามถ้อยคำนะครับโดยเฉพาะคำสอนในวันนี้นะครับลาซารัสตายพระเยซูทราบ แต่ที่ไปเพื่อใครไม่ใช่เพื่อพระเยซูแต่เพื่อท่าน เพื่อสาวกที่ติดตามเพื่อพี่น้องที่ติดตามจะได้เห็นเห็นแก่คนที่มีความเชื่อน้อย เห็นแก่คนที่ยึดหมายสำคัญ นะครับแต่พระเยซูปรารถนาพี่น้องยึดถ้อยคำของพระองค์ แต่ในขณะเดียวกันพระองค์ก็เห็นแก่คนที่มีความเชื่อที่ปรารถนาเห็นหมายสำคัญแต่หลักการก็คือ กล่าวถ้อยคำหมายสำคัญติดตามมาภายหลังดังนั้นพี่น้องครับหลักการของพระเจ้าก็คือทุกชีวิตต้องตาย นะครับพระเจ้าสร้างมนุษย์ตามพระฉายา ฉายาก็คือลักษณะลูกต้องเหมือนพ่อเมื่อเรามาเชื่อพระเยซูแล้วเนี่ยยิ่งนานวันเข้าเนี่ยเราต้องมีความคิด บุคลิกเหมือนพ่อเราอาเมนไหมนะครับจิตวิญญาณนะครับถ้าพี่น้องปรารถนาให้ ร่างกายของพี่น้องมีความแข็งแรงเนี่ยพระคำของพระเจ้ากล่าวว่าบำรุง จิตวิญญาณด้วยถ้อยคำของพระองค์นะครับเวลาพี่น้องบำรุงจิตวิญญาณด้วยถ้อยคำของพระองค์เนี่ยจิตวิญญาณพี่น้องจะมีอำนาจเหนือร่างกายอาเมนไหม นะครับจิตวิญญาณควบคุมไม่ให้ร่างกายเสื่อมเสียไป นะครับแต่พี่น้องครับครั้นเกิดบาป ครั้นเกิดบาปบาปเกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกวิวินาทีขณะที่พี่น้องเชื่อพระเยซู นะครับครั้นเกิดบาปจิตวิญญาณก็ตาย เราเห็นคนที่เชื่อพระเยซูและ นะครับเกิดบาปและละทิ้งความเชื่อไป ดังนั้นพี่น้องครับจิตวิญญาณตายไม่มีอำนาจเหนือ กาย กายเสื่อมลงไปเรื่อยๆและในที่สุดก็ตายอาเมนไหม ดังนั้นพี่น้องครับ ให้เราตายในขณะที่เรากล่าวถ้อยคำของพระเจ้า ให้เรามีชีวิตอยู่ในขณะที่เรากล่าวถ้อยคำของพระเจ้า ให้เราตายในขณะที่เรากล่าวถ้อยคำของพระเจ้าและพี่น้องจะรับบำเหน็จจากพระเจ้าแน่นอนสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดและขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าที่อวยพรแก่พี่น้องทุกท่าน อนุชนหนุ่มสาวที่เรียนผู้ที่ประกอบอาชีพงานทุกสาขาอาชีพและผู้ที่รับใช้จะเกิดผลขอบพระเจ้าได้ครอบครองและกระทำสิ่งใหม่ในชีวิตพี่น้องและจบลงด้วยสุภาษิตบทที่สิบแปดข้อ สิบกล่าวว่า พระนามของพระเจ้าเป็นป้อมคนชอบธรรมเข้าไปและปลอดภัยในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน ขอบคุณ